สวัสดีครับ ตลาดหุ้นไทยปี 2565 ปิดฉากแล้วนะครับในวันนี้ และดัชนีปิดมาสุดสวย เขียวทั้งสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เขียวบวกต่อด้วย ทะลุ 1,650 จุด แล้วก็เกินความคาดหมายครับ ของนักวิเคราะห์ สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะครับ เราเล่นหุ้นมาแล้ว52 สัปดาห์หรือ 1 ปี ก็มีสัปดาห์นี้ที่มันคึกคักสุดขีด ฝรั่งก็ซื้อส่งท้ายเลยนะครับ ซื้อต่อเนื่อง วันนี้ก็ซื้ออีก ดัชนีเรามาดูกันนะครับวันนี้ปิดที่ 1,668.66 จุดเพิ่มขึ้น 7.46 จุดมูลค่าการซื้อขายก็หนาตาขึ้น 77,655 ล้าน ก็ถือว่า คึกคักล่ะครับ มีความสุข ไม่มี คนกลุ่มใดจะมีความสุขเท่านักลงทุนนะในสัปดาห์นี้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย เพราะว่าได้ขายทำกำไร มีเงินเต็มไม้เต็มมือไปเที่ยวปีใหม่ ขายได้จังหวะที่ดีด้วยเรามาดู10 อันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดครับ อันดับ1เดลต้า วันนี้830 บาทครับ บวกขึ้นมา108 บาท บวกมา 14% ดึงดัชนีขึ้นมาเดลต้าตัวเดียวนะครับ โอ้ ประมาณ10 จุดนะครับ หุ้นเดลต้านี่เข้าใจว่า เดี๋ยวนะฮะ โอ้กำลังจะ แซง Market Cap นะฮะ แซงปตท.แล้วมั้งเพราะปตท.เนี่ยนิ่ง และหุ้นที่ Market Cap สูงที่สุดตอนนี้ครับ เดี๋ยวยังไม่ได้คำนวณเดลต้าวันนี้เข้าไปด้วยนะครับ ก็คือ AOT บริษัทท่าอากาศยานไทย ก็สงสัยวันนี้เดลต้าจะแซงแล้วครับ830โอ้โหไปไกลจริงๆและดึงดัชนีเฉพาะตัวเดียวนะฮะ ประมาณสักเกือบ10 จุดได้ปตท.ครับซื้อขายอันดับ2 33.25 บาท บวก50 สตางค์ AOT วันนี้ปรับฐานลงไป75 บาทลงไป1บาท25 BDMS 29 บาทลงไป75 สตางค์อันดับ5 KBank 147.50 บาทบวก50 สตางค์อันดับ6ปตท.สผ. 176.50 บาทบวก50 สตางค์อันดับ7ธนาคารกรุงเทพ148บวก50 สตางค์ อันดับ8 CPALL นะครับ18.25 บาทไม่เปลี่ยนแปลง Advanced Info Service 195 ลง1บาทและอันดับ10ครับ55.25 บาทลง25 สตางค์ เราข้ามไปดูการซื้อขายของ นักลงทุนรายกลุ่มครับ วันนี้ ยังเป็นขาใหญ่อยู่ ต่างชาติ นักลงทุนสถาบันครับกองทุนขาย 1,803 ล้าน พอร์ตโบรกเกอร์ซื้อ 852 ล้าน นักลงทุนต่างประเทศ 4,025 ล้านซื้อนะครับ แล้วก็รายย่อยขาย 3,074 ล้าน ตกลงแล้วนะครับ นักลงทุนต่างชาติปีนี้ซื้อหุ้นตลอดทั้งปีนะครับ มียอดสะสม 202,694 ล้าน ผู้ขายรายใหญ่ กองทุนครับ 153,000 ล้าน และรายย่อยขายเพียง 45,000 ล้าน มาขายเอาสัปดาห์นี้ด้วยซ้ำไปที่ขายเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราแวะไปดูกันนิดหนึ่งตลาดหุ้นเพื่อนบ้านย่านเอเชีย วันนี้ก็ เรียกว่าคละกันนะครับ แกว่งตัวในกรอบที่แคบมาก ส่วนยุโรปลงครับ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ลงไป100 กว่าจุดครับ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียววันนี้ปิดที่ บวกไม่ถึง 1 จุด ห้างเส็งบวก 40 จุด แล้วก็ที่จีนบวก 14 จุด คืนนี้ ดาวโจนส์จะเป็นยังไง ยุโรปจะเป็นยังไง ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ เราปิดฉากสวยไปแล้ว ก็บอกแล้วเนี่ย เป็นสัปดาห์ที่ร้อนที่สุดในรอบปีนะครับ เป็นส่งท้ายปีเก่าที่เหมือนให้ของขวัญปีใหม่กับนักลงทุนรายย่อย การที่ตลาด ส่งท้ายสัปดาห์นี้มาแรง ก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยมีกำลังใจนะครับ ฝรั่งมาซื้อ มีโอกาสจะซื้อต่อเนื่อง ถ้าซื้อต่อเนื่องถึงปีหน้า January Effect อาจจะเกิดขึ้น หุ้นไปต่อ อาจจะได้เห็น 1,700 เร็วกว่าคาดหมายนะครับ นี่เป็นความหวัง แต่อย่างน้อยล่ะครับ สัปดาห์นี้ทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจมากขึ้น มองโลกในแง่ดี และ แนวโน้มตลาดหุ้นปีหน้ามีความหวังมากขึ้น เพราะฝรั่งเนี่ยซื้อแสดงว่าประเมินแล้ว หุ้นไทยมีแนวโน้มที่สดใส ถ้ามองแย่จะมาซื้อทำไม แต่ยังไงก็ตามนะครับ ปีนี้ดัชนีเราเป็นบวกนะครับ ปีที่แล้วจำได้ไหมปิดที่เท่าไหร่ 1,657 จุด ปีนี้ 1,668 จุด กำไรมา 11 จุด คือขึ้นคอนะ บวกนิดหน่อย เอาละ ได้มากเลยน้อย ถือว่าได้ พอใจแล้วปีหน้าว่ากันใหม่ แต่ปีหน้า แม้ว่าสัญญาณปลายปีจะดีนะครับ ตลอดทั้งปีปีหน้ายังมีความผันผวนยังมีความ เสี่ยง และ เพื่อนนักลงทุนครับ หยุดยาวๆไม่ว่าจะ3 วัน 4 วัน 5 วัน มีเวลา ทบทวนนะครับ เตรียมปรับกลยุทธ์ ปีหน้าทำหากินยังฝืดเคืองอยู่ โดยเฉพาะ อีก3 เดือนข้างหน้า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ภาษีขายหุ้นจะมีผลบังคับใช้ และจะกดให้ตลาดเงียบขึ้น เอาละวันนี้ ส่งท้ายปีเก่าแล้ว ขอให้เพื่อนนักลงทุนนะครับ มีความสุขสมหวังสุขภาพดี มีความมั่งคั่ง และเป็นคนดีในสังคม ลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ครับ